ฉันคือพลังงานจิตเศรษฐี วันนี้ครูพัฒนะคะจะมาแนะนำวิธีการโปรแกรมคำพูด ครูประสบความสำเร็จด้านการพูดแล้วก็พูดตอกย้ำในความคิดของตัวเองสั่งความโชคดีนะคะ วันนี้คำยืนยันหากคุณปรารถนาความโชคดี คุณต้องสร้างภาพในหัวตัวเองก่อน แล้วก็ action ร่วมกับจักรวาลคำพูดตอกย้ำรวยตลอดชีวิต ใครทำใครก็รวยค่ะ วันนี้นะคะ คุณอยากจะรวยตลอดรวยซ้ำรวยซ้อนถูกลอตเตอรี่บ่อยๆ คุณต้องใจปรับอารมณ์ของตัวเอง ร้องเพลงฟังเพลงให้เกิดความสุข คุณฟังแล้วคุณรู้สึกดี ความโชคดีก็วิ่งเข้าหาคุณใช่ไหมคะ ถ้าคุณทำตัวเองให้มีพลังงานบวกสอดคล้องกับจักรวาลค่ะ ครูเชื่อว่าคุณสามารถที่จะพลิกชีวิตและเปลี่ยนชีวิตได้ในไม่นาน อยากได้อะไรดีๆนะคะ ก็ทำตัวเองให้เป็นภาชนะรองรับสิ่งที่เราต้องการ สั่งความโชคดี อวยพร ด้วยคำพูดทรงพลังให้กับตัวเองบ่อยๆ หมั่นที่จะตรวจสภาวะอารมณ์ของตัวเอง วันไหนเราอารมณ์ขุ่นมัวก็ต้องปรับฟังเสียงเพลงคลื่นธรรมชาติ เพื่อให้เราอยู่ในคลื่นอารมณ์ดีบ่อยๆ เช่น ฉันขอบคุณตัวฉันที่โชคดีทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีจากจักรวาล ฉันขอบคุณพลังงานความสุขที่ทำงานร่วมกับจักรวาล ฉันขอบคุณความโชคดีการเงินทุกวันของฉัน ฉันขอบคุณการงานที่ทำงานร่วมกับจักรวาลสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ฉันขอบคุณพลังแห่งความรักของคนรักของฉัน ฉันขอบคุณเซลล์ในร่างกายที่เติบโตดังเพชรทุกๆวัน ฉันขอบคุณสมองอัจฉริยะไอเดีย จินตนาการของฉันที่ทำงานร่วมกับจักรวาล ฉันขอบคุณความมั่งคั่ง ร่ำรวยภายในจิตใจที่ทำงานคู่กับจักรวาลได้สุดยอด ฉันขอบคุณองค์ความรู้ของฉันที่ส่งต่อผู้คนบนโลกออนไลน์ ฉันขอบคุณมหาเศรษฐีบนโลกออนไลน์ที่สนับสนุนฉันทุกๆวัน ฉันขอบคุณพลังงานชีวิตของธรรมชาติที่ทุกๆเช้าฉันตื่นขึ้นมาแล้วมีชีวิตใหม่ทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณ